สวัสดีครับ ผมบ่าวหน่องครับ มื้อนี้มาพบพ้อกับบ่าวหน่องอีกแล้วครับผม มาแล้วครับ ฝันพ่อสุปันครับ พ่อสุปัน คนฝันแม่นครับผม งวดที่แล้วครับ ถืกกันหลายแฮงครับ ญาติพี่น้องเพิ่นถืกกันเบิดบ้านว่าซั่น เลขฝันพ่อสุบัน วันนี้เพิ่นถืกครับ ถืกทั้งบางคนก็ถืกโตด บางคนก็ถืกตรง บางคนก็ได้ทั้งสองตัวบน สองตัวล่าง แล้วก็งวดนี้พ่อเพิ่นก็ฝันแล้วครับ เพิ่นก็เลยพ้อกันกับบ่าวหน่อง เจอกันกับบ่าวหน่อง เพิ่นก็เลยมาบอกสู่ฟัง งวดที่แล้วครับ ที่พ่อเพิ่นให้เลขไว้เนาะ 9779 แล้วก็ 907 นะครับเนาะ 709 แล้วก็ 91 ก็ถืกกันทั้งบนทั้งล่างครับ จนเพิ่นว่าลูกสาวเพิ่นน่ะถืกเงินได้หลายเป็นแสนว่าซั่น งวดนี้สิเป็นจั่งใด เฮามาเบิ่งกัน เฮามาฟังกัน แล้วก็มาพิจารณาเด้อครับเด้อ ส่วนตัวเลขสิมักหรือบ่มักก็ขึ้นอยู่ที่ดุลพินิจของแต่ละคนล่ะครับ เพราะว่าพ่อลาวก็เว้าก่อนเด้ ออกโตก่อนเลยว่า คันบ่เข้าอย่ามาว่าพ่อเด้ เพิ่นว่า แต่ว่าพ่อเพิ่น พ่อก็ซื้อไว้หลาย ลูกสาวก็ซื้อไว้หลายงวดนี้ เรามัน มื้อนั้นว่าเราเบิ่งลอตเตอรี่กับลูก ลาวว่าบ่แม่นเป็น 100 ใบ เพิ่นว่า บ่าวหน่องเอ้ย ว่าซั่น พ่อบอกเลขมันไป แล้วก็มันก็พากันไปซื้อ เพิ่นว่าจั่งซี้ ก็ลองเบิ่งเด้อ เพิ่นว่า ที่พ่อฝันนั่น พ่อก็ว่าฝันดีอยู่แล้วสำหรับพ่อ เพิ่นว่า สำหรับพ่อ พ่อว่าพ่อฝันดีอยู่แล้ว แต่ว่าผู้อื่นสิว่าจั่งใดก็บ่ฮู้ละ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ แต่ว่าเพิ่นฝันนั่น แต่ว่าก่อนเพิ่นฝันเด้อ เพิ่นให้เลขบ่าวหน่องมา เพิ่นให้เลขมาสองหาง ก่อนฝัน ก่อนฝันเพิ่นว่า เพิ่นให้เลขมาสองหาง เพิ่นบอกว่า เพิ่นมักเลขตัวนี้ แล้วก็เหมือนกับมันมีหยังมาดลใจ พ่อว่าสิไปซื้อลอตเตอรี่ โอ้ พ่อบ่ได้ตั้งใจไปซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าเหมือนมีหยังมาดลใจ ให้พ่อแนมลอตเตอรี่ใบนี้ แล้วก็หยิบเอาเลขสองชุดนี่ เพิ่นว่า ก็เลยว่า เอ้า มันได้เลขตัวใดล่ะพ่อ อันนี้เลขที่เพิ่นได้มาเด้อครับเด้อ เพิ่นได้มา 567 กับ 586 567 กับ 586 อันนี้คือเลขที่เพิ่นไปจับเอาลอตเตอรี่มา พอบัดนี้ มาหลานน้อยเพิ่นเขียนให้ หลานน้อยเพิ่นเขียนให้ หางหนึ่งก็คือ 378 อันนี้เลขสามหางนี่คือบ่แม่นเลขฝันเด้อ อันนี้คือเลขพ่อเพิ่นให้ก่อนที่เพิ่นฝัน แต่ว่าที่เพิ่นฝันนั่น มันมีอยู่เม็ดเดียว หางเดียว เม็ดเดียวแล้วก็หางเดียว บัดนี้มาฟังความฝันเพิ่นก่อน เดี๋ยวบ่าวหน่องสิสรุปเลขให้เบิด ว่ามีเลขตัวใดแหน่ แล้วเพิ่นก็บอกว่าเลขเก่าอย่าถิ่มเด้อ เลขเก่าที่พ่อให้งวดที่แล้ว อย่าถิ่ม เดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลเลขเก่าให้นำ ว่าเลขเก่ามีตัวใดแหน่นะครับเนาะ มันจั่งสิบ่สับสนทั้งเลขเก่าเลขใหม่ แต่พ่อว่าเลขเก่าก็อย่าถิ่ม เพราะว่าพ่อก็ยังซื้อไว้คือเก่าอยู่ พ่อก็ยังซื้อไว้อยู่ เพิ่นว่าเลขเก่า เดี๋ยวมีตัวใดเดี๋ยวบ่าวหน่องสิแปลให้ เดี๋ยวมาฟังความฝันพ่อก่อน ฝันบ่ยาวดอก ฝันสั้นๆ เพิ่นว่า เพิ่นก็เว้ามา เพิ่นบอกว่า เพิ่นฝันเห็นปู่พญานาค ปู่พญานาคมาบอกเลข เพิ่นว่า เพิ่นบอกว่า มักแฮง เพิ่นว่าซี้นะ มักแฮง มักหม่องที่เพิ่นอยู่ แล้วก็มักหม่องที่คนมากราบไหว้ เพิ่นว่าจั่งซี้ มักอีหลี เพิ่นว่า แต่ว่าบัดนี้พ่อลาวก็เลยว่า บัดเพิ่นขึ้นเลขมา เลขก็ขึ้นมาเลยเด้ เพิ่นว่า พ่อก็เลยว่า เอ๊ะ งง งงคือกันว่า เลขเป็นหยัง มันคือมาขึ้นแบบนี้ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เพิ่นก็เลยบอกว่า ลองเบิ่งเด้อ เผื่อปู่พญานาคเพิ่นมาให้โชค เพิ่นว่าจั่งซี้ เลขอาจจะออกมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ เพิ่นว่า เลขอาจจะออกมาตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ หรือจั่งใดก็บ่แน่ใจ แต่ว่าพอเห็น พ่อก็มัก เพราะว่าเลขขึ้นชัดเจนเลย บ่าวหน่อง เลขขึ้นชัดเจนเลย บัดนี้ปู่ลาวก็ขด ปู่ลาวก็ขด ปู่ลาวก็ขด อันนี้ เพิ่นว่าเบิ่งลักษณะปู่คล้ายๆ กับองค์ที่อยู่หม่องที่บ่าวหน่องเคยไป เพิ่นว่า ที่ว่าปู่พญานาคนั่นเก้าขดเจ็ดเศียรน่ะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะ คือกัน เพิ่นว่า คือกันแฮงกับองค์ที่บ่าวหน่องเคยไปถ่ายคลิป เพิ่นว่า แต่ก็จักสิเป็นจั่งใดล่ะเด้อ ว่าซั่น เพิ่นก็บอกว่า ลองพิจารณาเอา เพิ่นว่าจั่งซี้ ลองพิจารณาเอา ลองอันนี้เบิ่ง กล้องสิสั่นแหน่เด้อครับเด้อ เพราะว่าแมวน้อยมันกระโดดขึ้นกระโดดลงครับ แล้วก็เพิ่นบอกว่าเห็นชัดแฮงก็คือ 279 279 เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขขึ้นองค์ปู่นั่น ชัดแฮงก็คือ 279 แต่พ่อเพิ่นบอกว่า เพิ่นมักอีกเลขหนึ่งก็คือ 379 พ่อลาวว่า มันเป็นเลขตรงใจลาวว่า 97 มันออกไปแล้วหั่น แต่ว่าเลข 79 ลาวก็ยังมักอยู่ลาวว่า ลาวก็ยังมักอยู่ แต่ว่าเลขขึ้นองค์ปู่น่ะ 279 แต่พ่อลาวมักก็คือ พ่อลาวมักคล้ายๆ กันก็คือ 379 ลาวว่ามันเกือบตรงกับเลขที่พ่อมัก เพิ่นว่าจั่งซี้นะ เลขเกือบตรงกัน แต่ว่าพ่อซื้อไว้เบิดแล้ว เพิ่นว่าจั่งซี้นะ พ่อซื้อไว้เบิดแล้ว ลูกสาวพ่อมันซื้อตัวละ ซื้อไว้หางละ 2,000 งวดว่าเพิ่นถืกหลาย เพิ่นก็เลยสิซื้อหลาย งวดนี้พ่อก็เลยว่า อย่าซื้อหลายเลยเด้อ เผื่อมันบ่ออก เพิ่นว่าบ่เป็นหยัง เพราะว่าเพิ่นเป็นคนเล่นอยู่แล้ว เพิ่นเป็นคนเล่น เป็นคนซื้ออยู่แล้ว แล้วเพิ่นซื้อแบบหกกลับ ลูกสาวลาวน่ะ มักซื้อแบบหกกลับครับ บ่ได้มักซื้อว่าบนล่าง เลขแบบคูณนะ เพิ่นซื้อแบบหกกลับ ลูกสาวเพิ่น เลขสามโต เพิ่นสิมักซื้อแบบหกกลับ สรุปเลขของพ่อที่เพิ่นให้ตอนนี้ก็คือมีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าหาง ห้าหางก็คือ 567 586 378 แล้วก็เลขฝัน 279 แล้วก็เลขในใจพ่อเพิ่น 379 มีเลขสองโตนำ มีเลขสองโตสองหางก็คือ 35 กับ 78 35 กับ 78 นี่คือเลขสองโตที่พ่อเพิ่นมัก เพิ่นก็ว่าอย่าถิ่มเลขเก่าเด้อ เพิ่นว่าอย่าถิ่มเลขเก่า จั่งใดก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี คิดสิ่งใดก็ให้สมหวังดังปรารถนา งวดวันที่ 16 ธันวา 66 พ่อสุปัน คนฝันแม่นครับผม ลองคิดพิจารณาเบิ่งนะครับเด้อ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนำ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดี รับโชคก้อนใหญ่ งวดวันที่ 16 ธันวา 66 สวัสดีครับ